เจอใครปะ เงียบหน่อยสิ เจ้าไม่อยากให้ปลุกสัตว์ร้ายนั่นออกมาหรอก ในสวนหลังบ้านนั่นคือสายของข้าที่เรียกตัวเองว่าหลิงจูซือ เมื่อพิจารณาฝีมือของเจ้าแล้วขอแนะนำให้เจ้า โอ้ไม่ มึงจะพากเร็วไปไหนเนี่ย รีบหนีไปพ้นเถอะวานอนน้อย ข้าไม่ใช่วานอนน้อย ข้าเป็นวานอน ใหญ่ วานอนข้าใหญ่ แล้วเมื่อกี้แม่ง เก็บวิญญาณของไอ้พระนั่นไม่ได้อะ แย่เลย เฮ้ยคาบได้ ที่คาดหัวของผู้แสวงบุญครับ เพิ่มป้องกัน8 อนุญาตให้ใช้น้ำเต้าขณะวิ่งนะ โอ้ ดีจังเลย ชุดของผู้แสวงบุญ เพิ่มป้องกัน 16ทักษะคือเพิ่มความเร็วขณะวิ่งเซตเนี่ย เมื่อใส่ครบ4เซต เมื่อวิ่งในแต่ละวินาทีเนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีปานกลางนะ ผลนี้สามารถสะสมได้ 10 ขั้น หากหยุดวิ่งชั่วขณะเอฟเฟกต์นี้จะค่อยๆหายไป โอเค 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 ฝึกตน เพิ่มพลังชีวิตเล็กน้อยเมื่อใช้จุดโฟกัส ทำไมเราต้องตั้งเสาอ่ะ แต่ผมเห็นทุกคนมันตั้งเสาหมดเลยอะ ปิ้ง ปิ้ง ยกเลิกได้ปะ มัง มันจะได้ใช้จริงๆเหรอ เมื่อเจ้าก้าวเข้าสู่ประตูนั้นแล้ว เจ้าจะไม่มีทางหันกลับมาได้นะ เจ้าลิงน้อย อาจารย์แต่ว่า ข้าต้องการเก็บวิญญาณของพระที่ข้าจัดการไปเมื่อกี้ บ้าเอ้ย อุ๊ย